โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงที่หน้าร้านนะครับ ต้นทาง แต่ว่านะครับ งานนี้นะครับก็มีปัญหาอีกนิดนึงนะครับพอดีนะครับ ทางร้าน เส้นปลาหมดนะครับ โอเคครับ ก็ ขออธิบายงานนี้ก่อนนะครับ งานนี้นะครับผมได้รับงานคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านนี้ร้านร้านนี้นะครับขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ตาม ในรายการคำสั่งจากลูกค้าเลยนะครับ ก็มีนะครับเส้นเล็กต้มยำพิเศษหนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นปลาลวกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเส้นหมี่เย็นตาโฟนะครับ พิเศษหนึ่งแล้วก็มีบะหมี่ต้มยำแห้งพิเศษหนึ่งนะครับ ปัญหาติดอยู่ตรงที่ว่าก่อนที่ผมจะบันทึกคลิปนะครับ ทางร้านบอกว่า เส้นปลาลวกนะครับ ในรายการนะครับ หมดหนึ่งรายการนะครับ ทางร้านจะให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนรายการอาหารนะครับ แต่ว่าทางร้านก็ไม่ได้โทรไปหาลูกค้านะครับ ผมจึงต้องโทรหาลูกค้าให้แทนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากก็ช่วยๆกันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าทางร้านก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องระบบและวิธีบริหารจัดการว่า เวลาเกิดปัญหาจะต้องทำยังไงนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ก็มีทางออกทางเดียวนะครับ ติดต่อแอดมินครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูต่อกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรหาลูกค้าก่อนนะครับว่า จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับ เดี๋ยว เราไปดูครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากโรบินฮูดนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้นะครับผมเดินทางถึงร้านค้านะครับ แต่ว่าเอ่อรายการหนึ่งรายการก็คือเส้นปลาลวกหนึ่งมันไม่มีนะครับหมดครับผม
อ๋อเหรอแล้วยังไงเอ่ยลดเงินจะคืนยังไงอะ
ครับ ลูกค้ายกเลิกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หมายถึงก็ก็ไม่เอาหมายถึงว่าไม่เอาแค่เส้นปลาลวกอะค่ะ
ครับ อ๋อได้ครับยังไง ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองโทรหาเอ่อ call center ให้ให้อีกทีนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ต้าแคร์สวัสดีค่ะ สอบถามข้อมูลหรือสมัคร Messenger กดหนึ่ง แก้ไขงานกดสอง โปรดรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่ ระบบจะทำการบันทึกเสียงสนทนา เพื่อใช้ในการปรับปรุงการให้บริการ ขอบคุณค่ะ
กากุต้าสวัสดีครับที่รับสายยินดีให้บริการครับ
สวัสดีครับพอดีแจ้งปัญหางานนิดนึงนะครับ
ครับ
เลขงานนะครับ เจ สองศูนย์หนึ่งสองหกครับ
ครับ
แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเป็นงานโรบินฮูดนะครับ
ครับผม
ครับผมสอบถามว่าอย่างไรครับ
เอ่อพอดีนะครับ เอ่อ รายการอาหารหมดหนึ่งรายการนะครับคือคือลูกค้าสั่งเส้นปลาลวกครับหมดพอดีลูกค้าจะต้องการยกเลิกหนึ่งรายการนะครับ
โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยว ตรงนี้ต้องรบกวนทางร้านค้าครับผมให้ติดต่อไปที่ทางโรบินฮูดนะครับผมว่าขอยกเลิกหนึ่งรายการนะครับคือเส้นปลาลวกนะครับแต่ตอนนั้นปุ๊บเดี๋ยวทางเจ้าที่โรบินฮูดจะทำการคืนเงินให้กับลูกค้าเองนะครับ
อ๋อให้ทางร้านติดต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมันนี้มีเบอร์ของโรบินฮูดไหมครับเดี๋ยวถ้าไม่มีทีได้เบอร์
เดี๋ยวครับพี่มีเบอร์ของโรบินฮูดไหมครับ มีเบอร์ทางโรบินฮูดไหม ใช่คุณพี่ครับ ไม่ไม่เบอร์เบอร์ที่พี่โทรหาเขาอะครับ ไม่มีเหรอครับ ไม่ไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับ เดี๋ยวรบกวนจดเบอร์นะครับ
ได้ครับได้ครับสักครู่นะครับ เบอร์อะไรครับผม
ศูนย์สองครับ
ศูนย์สองครับ
เจ็ดสี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ครับผม
เจ็ดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย ห้าหกสี่ครับ
ห้าหกสี่นะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ร้านค้าโทรไปนะครับผม
ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับขับขี่ปลอดภัยนะครับพี่คนขับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
กรุณาประเมินความพึงพอใจในการให้บริการในครั้งนี้ โดย ห้า หมายถึงพึงพอใจมากที่
โอเคครับงานนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ทางร้านโทรไปนะครับเพราะว่าเป็นงานของทางร้านเขานะครับอันนี้เป็นเบอร์จากทางร้านโทรไปเข้า call center นะครับเดี๋ยวทางร้านค้าเออเดี๋ยวทางโรบินฮูดจะคืนเงินให้ลูกค้าเองนะครับ โอเคครับพี่ เดี๋ยวพี่ทำเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยโทร โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นหน้าที่ของผมนะครับที่จะต้องโทรไปบอกลูกค้านะครับลูกค้าก็ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ ลำโพง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากโรบินฮูดนะครับ
ค่ะ
อ่าผมประสานงานให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ทางร้านค้าจะโทรไปหาหาทางโรบินฮูดนะครับ พอร้านร้านค้าโทรเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทางโรบินฮูดเขาจะคืนเงินในส่วนที่ออเดอร์ที่ไม่ได้เอา
ไม่ได้ของโอเคได้ค่ะ
ใช่ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าครับขอโทษครับอีกทีนะครับ บ้านเลขที่ที่จัดส่งนะครับ
ค่ะ ซอยสิบสองอ่ะก็เข้าทางซอยไทยพาณิชย์นะคะ
อ๋อได้ครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับจบเคสนี้ไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารออาหารให้ลูกค้าแล้วก็ไปส่งให้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับถ้าเอ่อ ไรเดอร์โรบินฮูดนะครับเจอปัญหาแบบนี้นะครับอย่างเช่นว่ารายการอาหารไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับลูกค้านะครับ ต้องการที่จะยกเลิกนะครับเมื่อเราโทรไปสอบถามลูกค้านะครับลูกค้าต้องการที่จะยกเลิกนะครับเราก็ให้ทางร้านนะครับโทรไปหา call center ตามเบอร์ที่สักเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วทาง call center ของ Robinhood นะครับก็จะยกเลิกรายการอาหารให้ลูกค้าไป หนึ่งรายการนะครับที่ลูกค้าเลือกไปนะครับแล้วก็จะคืนเงินให้ลูกค้าเข้าบัญชีของลูกค้าเองนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ลูกค้าก็จะได้เข้าใจทางร้านก็จะได้เข้าใจแล้วก็คนคนขับก็จะได้เข้าใจด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปรอกันคลิปต่อไปเลยครับ